สวัสดีครับพวกเรา AI Project วันนี้นะครับเรามา react นะครับรายการ AIBAO All Rounder EP ที่ 10 แล้ว ซึ่ง EP นี้เป็น EP การปั้นเซรามิกใช่ไหม
Yes sir.
จะเป็นยังไงนะไปดูกันเลย
บอยเอ้ย
อีเย่
อะไร
บดบด
ต้องเซรา
เฮซ่า
เออีเออี
นี่สภาพโดนโกโปรนะเมื่อกี้
สั่งนี้ผมปั้นแน่ปั้นเซรามิก
ตลกท่าปั้นอ่ะ
เยอีเยอีเยมองหา
แล้ววันนี้เรามา
หา
skill อะไรครับ
งานฝีมือนั่นเอง
ต้อง
ตัดเหล็กมันพูดมากเลย
ตลกอ่ะ
เฮ้ยใครบอกอะไรเนี่ยพูดมากอะไรอ่ะ
ไม่ใช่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 
นะ
เสียงมันคุ้นนะเสียงมันคุ้น
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนเสื้อดำเลย
พี่ว่าผมเหรอ
ไม่ใช่พี่ก็ไม่ใช่พี่
อ๋อ
เป็น sound effect ไงเมื่อกี้
อ๋อ
ไม่พี่ตัดต่อแอบ
อ๋อพี่ต่อเขาของไส้ผม
ใส่เข้าไป พวกเรา
AI Project
วันนี้เราอยู่รายการอะไรครับ
ไอ้หมอ
EP ที่ 10แล้วนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันที่ SOC นะครับ School of Ceramics by pottery clay นะครับผมเป็นโรงเรียน
อยากไปอีกเลยอะ
สนุกนะ
รอบหน้าเนี่ยผมจะป้า
เราจะป้า
ป้า
Oh my god
คือช่วงนี้น้องผมเพิ่งดัดฟันมาอาจจะพูดไม่ค่อยชัดนะ พูดไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ต้องรอปรับตัวหน่อย
ขยันด้วย
โอ่งมังกรเอาไว้ขาย
โอ้โหเป็นนักเรียน
ส่งผ่าน
วันนี้เรามากับ skill อะไรครับ
Under X
สันติเหรอ
ใช่ผมก็ไป
มันเกี่ยวกันยังไงวะ
สันติไม่ใช่ทางออก แต่สันติคือทางผ่าน
ไม่เซรามิกไง
จนไม่เห็นกับตาจนไม่เจอไม่เจอ
สิ่งที่ผมต้องเจอทุกวันนะทุกคน
จริง
วันนี้มาแนวแบบศิลปินหน่อยอ่ะ
ไม่ใช่ก็แต่งเหมือนกันเนี่ย ดู
ชุดวันนี้น่ารักจริง
พี่เด็กฝาปะครับ
ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ครับ
ไม่
ตอนไม่ใส่แว่นเป็นไงน้อง
เฮ้
ตินคิดได้ไงวะน้อง
อะไรก็เท่
คือเรื่องจริงอยู่ต้องยอมรับ
อ๋อมันคือเรื่องอีก
แต่น่ารักแสดงฉลาดไหม
ไม่
ตินไปด่าพี่เขาโง่ทำไมน้อง
อะไรไม่ด่าโง่ฉลาดตาย
อะไรเป็นคนเก็บรายละเอียดดีใช่
ปรากฏออกมารูปพังโอ้โห
ผมและภูมิเหมือนกันผมคิดว่าภูมิแบบเวลาทำอะไรเขาทำแบบตั้งใจจริง
ใช่ใช่ใช่จริงนะเคยเรียนกันมาหรือเปล่าปั้นดินเผาเนี่ย
ยังไม่อ่านซีซั่นเลย
เอาข้ามเลย
พี่
เป็นโจทย์นะเขาดูมือไม้อ่อนดีครับ
ทำไงวะมือไม่ออก
โอ้ เป็นคนเก็บรายละเอียดดี
จริงเหรอ
เออดูแบบเป็นผมฟันหล่อพี่
ไหนวะไม่เห็นเลย
ผมไม่น่า
เดี๋ยวเทปหน้าเอาฟันแปะ
ชูยัดหันข้างแล้ว
ทิชชู่ยัดเหรอครับผมอัญเชิญคุณครูครับ
สวัสดีครับ
เจอกันนานเลย
ดูหล่อเหมือนผมเลยนะ
ครูปีใหม่
จะมาขึ้นรูปด้วยแป้นหมุนนะครับ ด้วยดินเซรามิกก็จะขึ้นรูปเป็นทรงแก้วหรือทรงถ้วยอะไรประมาณนี้ครับเป็น basic พื้นฐานของการปั้นก็เดี๋ยวเราไปลองปั้น
เดี๋ยวเราไปลองกันดีกว่า จะร่วงหรือจะพังหรือจะยังไง
ไปดู
ต้องมีพังกันสักคน
มองหน้ากันแบบเอามา
มาก็เดี๋ยวให้ครูสอนไปเลย
ขั้นตอนแรกเราก็ซีลดินให้ติดกับแป้งก่อนนะครับ ถ้าใหม่ๆเราก็เอามือจับไว้แล้วก็เอา
ตรงนี้แม่งน่ากลัวสุดแล้วผมกลัว
ชี้ดูไว้นะ จากไฮไลท์อ่ะขั้นตอนแรกเลยนะ
แล้วเราก็เปิดเครื่อง
เหตุผลเนี่ยเด็กแบบไม่ตั้งใจเรียนไง เดี๋ยวเป็นงี้
ต้องเอาน้ำใส่เข้าไปด้วยนะ
เออผมพอทำอะผมไม่ยอมใส่น้ำเข้าไปมันเลยไม่ค่อยอยู่แบบ
มันแห้งไง
เออมันแห้งแล้วพอมันแห้งเข้าใจปะ
ของชี้ไม่ค่อยใส่น้ำใช่ไหมของพี่คือน่าจะใส่น้ำเยอะเกิน
บวมเลย
หลุดเลยอะ
มาไปเริ่มเข้าสู่ช่วงการแข่งขันกันแล้วนะครับ ซึ่งเรามีเวลาให้ 15 นาทีในการสร้างสรรค์ผลงานของเรานะ แล้วก็มีโอกาสหนึ่งรอบในการเรียกครูถ้าเราต้องการความช่วยเหลือ
แน่นอนใครเรียกครูก็รู้อยู่ว่า
จริง โอ้จะรอดู จะรอดู
เริ่มเกมอะครูครับอะไรอะไรครับ
เริ่มต้นทำยังไงแล้วแต่เมื่อกี้ที่ดูรอบเมื่อกี้บีมดูสูงได้ครับ
อันนี้ใครบอก
บีมบอก
บอก
พี่ไม่เคยเห็น
ใครบอกไม่มีใครนะ
ทำได้ยังไงเนี่ยลูก
ไม่มีนะ
ลูกโดนัทเนี่ย
ไม่ไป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 
โดเรมอนอ่ะ
ได้ยินบอกว่าลูกอันนี้ได้แล้ว
โดเรมอนนะ
ไม่ได้แล้วนี่
มาเพื่อนน้องเปย์อ่ะเดี๋ยวเราจะมาปั้นศิลปินกัน
ได้มา
เริ่มแล้วเฮ้ย
ครับผมตอนนี้ผมจะทำ
จิตปัญญาติดชอบสิ่งแล้ว
นั่นก็พูด
นานเริ่มแล้ว
ไม่คือตอนทำที่รู้ว่าพี่ภูมิเขาไม่คุยอะไรกับผมเลย
ตอนนี้
ไม่คีตัน
จะไม่อยากคุยตั้งนาน
คีตันตอนพูดอ่ะพี่ฟังไม่รู้เรื่องพี่ไม่อยากตอบ
พี่ไม่อยากตอบได้ยินไหม
ไม่ต้องพูด
เชียร์มาแล้ว
มีแต่คนบอกคิดอะไรไม่รู้
ยิ้มพอกู
เออทำไมทุกคนรำคาญ
ยิ้มน้ำมู
อะไรลูกประคำมันอ่ะ
ถ้าผมนั่งข้างพี่โยชินะตอนเราเสร็จแล้ว15 นาทีของเรามันคงเป็นก้อนเหมือนเดิมแล้วเรานั่งคุยกันเลย
นิ้วอย่างใหญ่อะ
นั่งคุยกัน
ผมไม่รู้
เนื้อติ้มเหมือนเห็ดเลย
เออเหมือนเห็ดเลยอะ
ตอนจบมันสวยมากเลยนะเว้ยเห็ดอ่ะ
ฮะเออ
จะตีนล้อ
อะไร
นี่ไงนี่
อะไรก็เหมือนเห็ดไงเห็ด
อ๋อ
เห็ด
เห็ดปะ
เห็ด mushroom อ่ะ
โอ้ยยังจริงนะพี่วะ
นี่นนี่
ก็คนมันเก่งอะเนอะ
อยู่ใกล้ไม่ได้แสบตาหมดอะโดนขิง
คนมันเก่งอะเนอะ
บอกแล้วหมามืดคนนี้เจดี
ไม่ตายเนี่ย
โคตรแหลม
ดี
เวลาคนต่อไปเนี่ย
ด้านอะไรอ่ะคงก่อน
ผมว่าผมก็ไม่ได้เอียงคอลำนะเอียงเดียว
ไม่พี่เห็นตอนดิ้นอยู่อย่างเงี้ย
หรือเอียงเอียงอยู่แล้ว หรือตาผมเอียงวะพี่
ทำฝา
ทำฝาไปด้วยไม่เก่งไปไหนวะ
ทุกคนว่าผมตัดตรงนี้ออกดีไหม
ถามใครอ่ะเพื่อใครอ่ะ
เบี้ยวแล้ว
ทำไมทุกคนดูทำแบบเป็นแบบจานอ่ะ ทุกคนทำถ้วยมา
เฮ้ยให้พี่ช่วยดีกว่า
ผมอยากใช้
ตอนแรกก็ดีๆอยู่นะ เห็นป่ะของพี่อ่ะ ของพี่ก็ดีๆอยู่นะ แต่ทำไมอยู่ดีกลายเป็นพี่เชนเฉยเลย เนี่ย
ตายแล้วแหละ
เปลี่ยน
เฉยเลย
ไม่ได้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 ดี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 
นี่ไงนี่ไงที่ทำรูปดาว
หมดเวลา
จุดกำเนิดเบแม็ก
เฮ้ยหาว่าพี่เชนเหมือนเบแม็กเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รูปบันทึกไปแล้ว
ตอนเนี้ยใน TikTok อ่ะมันคงขึ้นว่าเชียร์เชียร์เชียร์คือใคร ไม่เคยละ เนี่ยไอ้น้ำคือใคร
อะไร
พี่ไม่เคยเห็นเหรอเอาเหรอ TikTok อ่ะ
ที่ผมด้วยนี่
ถ้าล่วงเมื่อกี้นะขำเลยอะ
เอ๊ได้แล้ว
พี่เชนนะเรา
มีไม้ด้วย มีสะดือตรงเสียวอ่ะ
ยกยก
โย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 
เสร็จที่เรียบร้อยกับผลงานของพวกเรา
เย่
อะไรดาวได้ ไม่ใช่คือพวกคุณอ่ะผมรู้อยู่แล้วว่าพวกคุณเนี่ยต้องทำทรงแบบ ทรงแบบนี้เขาเรียกว่าทรงกลมอ่ะกระบอก
เขาไม่เหมือนใครไงเขาอยากเป็นดาว
ต้องแตกต่าง ใช่พี่
ขอชื่อได้ป่ะ
บอกไปแล้วไง
ขออีกที
เชนนะเราไปตัวพี่นะ
คือคุณย้ำให้ว่าผมอย่าพูดมากๆเลย
คือเนี่ยอะไรอ่ะเดิมๆอ๋อใช่ไหมผมอยากจะโชว์ให้เห็นไงว่าปั้นอะไรก็ได้ประมาณนี้เนี่ยปั้นอะไรก็ได้
ของภูมิดีเซนของ
ก็เนี่ยตามเลย
อ้างครับผมอ้าง
อะไรก็ได้ขอให้เผาออกมาได้ป่ะ
อันนี้เผาไม่ได้แล้วนะ
เออ
ได้เดี๋ยวผมเห็นรูปล่าสุดเรา
ฮะ
เขาเจาะ
ฮะเขาเผาให้ด้วยเหรอ
เขาเผาให้พี่นะ
เอาเหรอ ก็เป็นพี่เชนแบบพุงแตกอะไร
ต้องมีอากาศไง ไม่งั้นมันระเบิด
ไหนลองปิดให้ดูหน่อยปิดให้ดูหน่อย
คิดว่าไงเชียร์พี่
ผมแบบตอนแรกอะมัน อย่าย้ำเยอะจังเลย ทีเนี้ย ปิดด้านด้วยนะปากก็ปิดด้านนะตะแกโอ้โห อาชีพนี้จะไม่ค่อยเหมาะกับผมเท่าไหร่
ไม่เอาเป็นอาชีพแบบ
ได้ไม่บอกกับใครเลยอะ
เอาจริงถ้ามีเวลาเยอะกว่านี้ชี้ตกแต่งเต็มเลยใช่ปะ
ใช่ผมเอาเต็มเลยคุณก็สวยนะ
ใช่ของผมก็มีเดียมปกติคือตอนแรก
ไอ้ผมคิดด้านสวยเลยพูดตรงๆ
อยากโค้งๆ
มันดูแปลกๆ
มันโค้งเพราะอะไรอ่ะ
มันโค้ง
มันเอียงเนี่ย
อ๋อ
ผมลบไปแล้วอยากลงสีด้วยตอนแรกเท่ดีแต่ว่า
ลงสีมันหลังจากนั้นหรือว่าเราลงเลยไม่ได้มันเป็นเซรามิกที่แบบปั้นก้อน
มันต้องลงสีก่อนเผาหรือเผาแล้วค่อยลงสีมันต้อง
มันน่าต้องเผาแล้วค่อยลงสีป่ะ
เผาแล้วลงสี มันได้จะแบบ
ไม่ได้ในแข่งไง
แก้ว
แล้วเราก็เดี๋ยวเราลงสีอีก EP หนึ่งใช่ป่ะ
จะลงอีก มีรายชื่อมาเลย
ใช่
ไอพี่ก็ไปแกล้งน้อง
เป็นกรรมการให้คุณตัดสินกันว่าของใครมีความคิดสร้างสรรค์มากที่สุดสวยงามมากที่สุด
มาเรียนเชิญ
กรรมการครับ อุ้ยเดินมาเมื่อกี้เขามองอย่างนี้เลยอุ้ยนี่ไม่ใช่แล้วนี่ไม่ใช่แล้ว
มั่นใจ
ก็เท่าที่ดูโดยรวมก็ทุกคนก็มีความตั้งใจแล้วก็ขึ้นชิ้นงานมาได้ถือว่าสมบูรณ์ในระดับหนึ่ง
ในระดับ
สมบูรณ์
จะให้ต้องเลือกของคนคนหนึ่งนะครับ ก็จริงๆชอบหลายอันแหละครับ เดี๋ยวขอเลือกสองคนไว้ก่อนแล้วกัน
สังเกตนะครูไม่มองของผมเลย ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกแล้ว
เขาพิจารณาไว้แล้วหรือเปล่า ดีเกิน
นี่ตัวเต็งของเราเสียแน่นอนแต่อีกคนหนึ่งอะสิ
เป็นทรงแบบ traditional ของหม้อขึ้นรูปได้โอเคระดับหนึงครับ
หม้อจากประเทศอะไรครับ
บ้านเราก็มีรูปทรงแบบนี้
อันนี้มาจากสกอตแลนด์เลยนะ
ไม่น่าจะถึง
เข้าเลย
ลายนิ้วมือไง
เขาว่าอะไรอ่ะ
ไก่ตามกูปะเนี่ย
บ้าเลยบ้าเลย
น้องดูแบบว่ามีการขึ้นรูปทรงแล้วก็
นี่
ฟอร์ม
โห
แอคหน่อยแอคหน่อย
ชอบที่มีฝาด้วย
เห็นไหมล่ะ
เข้ากันเท่าไหร่
เริ่มหมดเป็นรูปอีกแล้ว
ผมก็มีรูปทรงนะครับ
อย่างของน้องอย่างนี้ถือว่าโอเคครับที่ว่าอย่างงานเราพังแต่ก็ยังแบบสร้างชิ้นงานด้วยการตั้งมือถึงจะขึ้นลงแป้นแต่ก็
ขอบคุณมากครับ
save ความรู้สึก
ครูก็เป็นคนที่พูดจาดีมากนะ
ครับทุกอย่างดีหมดแหละแต่ว่าถ้าเกิดจะต้องเลือกก็ต้องเป็นเลือกสองชิ้นนี้ออกมาก่อน
เอาจริงนะถ้าผมมองที่ครูพูดแล้วนะเขาชอบอะไร
ผมว่าครูเขาชอบอะไรที่มีความคิดสร้างสรรค์ครับ
สวยมากนะถ้าแบบพูดแล้วแบบที่มันสวย
ใช่
มันดูแบบเป็นโค้งเรายังทำโค้งแบบนี้ไม่ได้เลยใช่ป่ะ
ใช่
เองทำแบบดาวได้ป่ะเอ้า
ได้พี่เลือกอ่ะพี่เลือกของจัสตินถ้าเลือกใช้งานแบบใช้งานได้อันนั้นมันเอาไปไม่น่าทำอะไรได้
โทษทีว่ะเอ็มโทษทีโทษที
กูเรียกกัน
เข้าเลย
ลายนิ้วมือไง
เขาว่าอะไรอ่ะ
ไก่ตามกูปะเนี่ย
บ้าเลยบ้าเลย
น้องดูแบบว่ามีการขึ้นรูปทรงแล้วก็
นี่
ฟอร์ม
โห
แอคหน่อยแอคหน่อย
ชอบที่มีฝาด้วย
เห็นไหมล่ะ
เข้ากันเท่าไหร่
เริ่มหมดเป็นรูปอีกแล้ว
ผมก็มีรูปทรงนะครับ
อย่างของน้องอย่างนี้ถือว่าโอเคครับที่ว่าอย่างงานเราพังแต่ก็ยังแบบสร้างชิ้นงานด้วยการตั้งมือถึงจะขึ้นลงแป้นแต่ก็
ขอบคุณมากครับ
save ความรู้สึก
ครูก็เป็นคนที่พูดจาดีมากนะ
ครับทุกอย่างดีหมดแหละแต่ว่าถ้าเกิดจะต้องเลือกก็ต้องเป็นเลือกสองชิ้นนี้ออกมาก่อน
เอาจริงนะถ้าผมมองที่ครูพูดแล้วนะเขาชอบอะไร
ผมว่าครูเขาชอบอะไรที่มีความคิดสร้างสรรค์ครับ
สวยมากนะถ้าแบบพูดแล้วแบบที่มันสวย
ใช่
มันดูแบบเป็นโค้งเรายังทำโค้งแบบนี้ไม่ได้เลยใช่ป่ะ
ใช่
เองทำแบบดาวได้ป่ะเอ้า
ได้พี่เลือกอ่ะพี่เลือกของจัสตินถ้าเลือกใช้งานแบบใช้งานได้อันนั้นมันเอาไปไม่น่าทำอะไรได้
โทษทีว่ะเอ็มโทษทีโทษที
กูเรียกกัน มันเก่งทุก EP เลยเนาะ
ทำดีหมดแล้วครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงความสมบูรณ์ก็ต้องให้ชิ้นแต่เดี๋ยวในขั้นตอนเซรามิกอันนี้คือเราปั้นเสร็จแล้วเราต้องทิ้งชิ้นงานไว้ให้แห้งก่อนนะครับ แล้วเราจะไปเผาชิ้นงานพร้อมเผาเคลือบให้แล้วก็จะส่งชิ้นงานไปให้ ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ประมาณ 3-4 สัปดาห์ครับ
พี่ทำสีอะไร
ทิ้งชิ้นงานให้ประมาณ
ถ้าทำสีได้
ทำสีเหรอ
นี่ทำเรนโบว์
ทำสีส้ม
เฮ้ยที่แรกผมไม่คิดว่าพี่จะทำสีส้ม
อ้าว
เออในใจผมคิดว่าพี่จะทำสีส้ม
ทำไม
เจ้าหัว
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ผิด
งานนี้ใช้เวลาแบบเป็นเดือนเลยก่อนจะได้ก่อนจะได้เรียกว่าเป็นงานที่ปานี่มาก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวรอทำ
จบคลิปก่อนนะ
จบนี้ก่อน
โดน
skill ความปราณีตมากที่สุดของเรา คือ
บางทีจะเป็น
เย้
ผู้ชนะทุกที
แล้ววันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่ดีๆ ที่ School of Ceramics by pottery clay นะครับ แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยสำหรับผู้ชมที่ดูคลิปเรานะครับ ก็รับสิทธิโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
โอ้ย
นะครับผม
วันไหนว่าง
แล้วก็ไม่ว่า
จะว้าว ว้าว
ว้าว
ไม่ได้ส่วนลดเราไปด้วยนะเนี่ย
มีใครไปใช้ยังถ้ามีคนไปใช้แล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ
อู้อันนี้คืออะไรอ่ะไม่แกเท่มากเลย
หน้าพี่เอง
นี่ก็ทักไลน์ไปเลย
แต่สนุกมากเลยนะ ถ้าเราว่างๆเราก็ไปกัน
อือฮึ
ใช่
เราก็ต้องขอบคุณทิโก้โปรเจกต์นะครับ ที่ให้เราใส่
ผ้าน่ารักมาก
แต่เสื้อโคตรเท่อะ
เซรามิก
ไม่จริง
มาปั้นเซรามิก
มันปักอะมันปัก
เท่มากเลย
เหมือนเป็นเสื้อผ้าที่มีลายปักนะเป็นปักแบบมีเข็มปักอะ
แต่ลายมันน่ารักมากเลยนะดูมีบ้านมีโรงเรียนมีแอปเปิ้ล
แอปเปิล
มะเขือเทศเนาะ
ไม่มันคือว่าแต่มองอย่างนั้น
แบบแดงๆ
ไม่มองแบบเร็วๆอ่ะมันเหมือนแอปเปิลไง
อ่าใช่
ทุกคนติดตามไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้
ตรงไหน
ต้องลาทุกคนไปก่อนครับผมสวัสดีครับ
บายบายนี่เราเดินทางมาถึงเทปที่10แล้วนะ
ใช่
ซึ่งเหลืออีกแค่2เทปนะครับ เราก็จะจากลากันไปแล้วนะ
ใครอยากให้มีซีซั่น2ก็เม้นมา
อยากมีชั้นสองก็ต้องมีสปอนเซอร์ คนขายเก่งจัด
ก็จบ EP นี้
ใช่
คอมเมนต์หน่อยคือตอนที่ตัวเองทำออกมารู้สึกยังไง ตอนที่ปั้น เอ้าไม่ใช่ แบบปั้นแล้วเห็นคนอื่นกำลังทำอ่ะตัวเองรู้สึกยังไง
คืออย่างนี้ทุกคนมันมีรอบสองรอบรอบแรกเนี่ยผมตั้งใจทำแต่รอบสองอะผมเอาคอนเทนต์ไง จริงๆถ้าตั้งใจทำผมก็ทำได้
ดีมากเลยนะ
ใช่
ทำดีจริงอ่ะ
เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูเป็นหลักฐานว่าผมมาตั้งใจทำจริงๆ แล้วเดี๋ยวผมลง X ให้ดูเลย
EP แรกพี่เอ้ยครั้งแรกพี่โชว์ทำดีมากนี่พูดจริงเลยโคตรดี
ไม่ คือตอนผมอะ ตอนที่มีครูมาสอนผมรอบแรก ผมก็รู้สึกว่าตัวเองเก่งนะ แต่พอครูไปแล้ว เริ่มรู้สึกว่ามันแปลกๆมันดินมันกับอันเดียว
ไม่
คนละอันกับที่ครูเขา
ตอนครูอยู่ครูก็จับคอให้ตรงงี้เปล่า คอแม่งตกงี้
คือปัญหาไม่ได้อยู่ที่การปั้น
เออ
อยู่ที่อะไร
คอมันตกมาอย่างงี้มันตัวเลยเอียง
จะตินเป็นไง เก่งทั้งสองรอบเลยจะติน
ไม่รอบแรกผมก็หนักนะรอบแรกอะนะ
รอบแรกเห็นมันแบบเป็นปกติเลย แล้วรอบสองมาแนวสี่เปลี่ยนไปเฮ้ยมันเปลี่ยนทรงอ่ะ
มันเหมือนปลดล็อก
มันเหมือนแบบปลดล็อกอ่ะ มันแบบเรียนรู้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะรอบที่สองผมรู้สึกว่าแบบ
เมม
ผมทำมั่วๆ
คืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
ตามจิตวิญญาณนิ้วมือ
อ๋อ
นิ้วมือสั่งเลย
แล้วคุณโยชิครับ ในไฮไลท์ที่มันเกิดอุกกาบาตนี่เกิดอะไรขึ้น
รู้สึกพอมาถ่ายรายการเนี้ยมีแต่เรื่องที่ทำให้ตัวเองอายอะแค่ทุกเทปเลยมันต้องมีอะไรแปลกๆพฤติกรรมอะไรเงี้ย
ใคร
มันเอาไม่อยู่
หยิบแรงเงิน
เออผมอาจจะแบบพี่อาจจะกดแรงไปหรืออะไรอย่างเงี้ย
พี่ลืมใส่น้ำหรือเปล่า
แต่อยากพูดมาเลยว่ารอบที่เราทำเล่นกันอะโอ้ยคุยกันกระหน่ำมากแต่พอเริ่มทำจริงอะทุกคนเมมอะ
จริงจังจริงจัง
เงียบกริบเลยมีคิดตั้งแต่พูดอยู่คนเดียว
ผมอ่ะชวนพี่ภูมิพูดแล้ว
แต่เขาไม่คุยด้วย
โดนภูมิสวนมาว่าอะไร
พูดก็ไม่รู้เรื่องขยันพูดมากอะแบบอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหู
แล้วเพิ่งดัดฟันมาด้วยพูดไม่รู้เรื่องอยู่เดิม
ไม่พูดไม่ได้น้ำลายกระเด็น
แล้วคือไม่รู้นะผมไม่ค่อยเอาน้ำมาจิ้มนะ
เปียกน้ำลาย
ไอ้กีตันแบบแปะแปะเฮ้ยน้ำอะไรวะ
คุณเอ็ม
ฮะ ผมมาเหนือไงมันพื้นฐานมันทำใครใครก็ทำได้มัน basic อ่ะคุณมาแล้ว
ไม่เก่งแล้ว
เขาไม่เหมือนใครว่า
ไม่เก่งแล้ว
การปั้นอ่ะมันปั้นทรงเดียวทุกคนแล้วมันจะมีอะไรให้ดู
อ๋อ
เขาไม่อยากเหมือนใคร
เขามาเหนือว่าและ
พิสูจน์ตัวเองไง
ของเขาเนี่ยมาจากประเทศคือมาจากโลกของคุณมาจากดาวอังคารนะประติมากรรมคุณน่ะเป็นดาวมาเลยเปิดมาปุ๊บ
เป็นดาวที่แบบไม่ค่อยสมบูรณ์นะ
ฝา
จะรอดูว่ามันจะ landing ยังไงอยากรู้มันจะจบยังไงตรงนี้
ไม่แต่คือเห็น
มาจะเป็นไง
เขาทำเป็นฝามาให้ด้วยนะแต่จะปิดได้ไหมเดี๋ยวดูกัน
อยากรู้แก้วจะมีรูรั่วๆ
เดี๋ยวของถึงแล้วเดี๋ยวดูภาพได้เลย
โอเค
แต่ไปว่าเขาว่าที่แชมป์นะ
โอ้โหเขาชิงนะ
เขาชิงนะ
ถูก
แต่ว่าเก่งจริงทำดาวได้ไงก็ไม่รู้นะ
ไม่พี่ว่านะตอนนี้แบบนิ้วเผลอโดนอุ้ยชิบละ
ไม่แต่คือทำได้ก็เก่งนะ
อ๋อโอเค
ที่ฝีมือ
อีกอันหนึงเหมือนนี่เลยเหมือนที่หั่นผักอะไอ้ที่เป็น
เขียง
ที่ปิดหัวมันที่ปิดฝา
เขาเรียกว่าฝา
ที่ว่าเป็นนก
ฮะ
ที่ทำเป็นนก
นก
เห็นแหลมๆมันนั้นปาก
คนใส่จะติดวิญญาณสิงกันไปไม่รู้เรื่องเลย
เออ
ไม่มีใครทราบ
ไอ้จินตนาการผมไม่ถึงว่ะผมไม่ถึงจริง
คือไม่สามารถเข้าถึงคนนี้ได้
ของบีไม่ถึงจริง
ต้องเข้าถึงจริงเขาเรียกว่าปั้นตาม
ไม่ถึงจริง
นกอะไรอ่ะ
นกอะไรนกพิราบ
นก Angry Bird
Angry Bird คือไหน
ก็ไปจี้ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยนะ
ไม่หยุด
ไปเรื่อยนะไปต่อนะ
จบกันดีกว่า
พอแล้วพอ
อีกก็
โอเคก็จบแล้วนะสำหรับ EP นี้นะครับ EP ที่ 10 งานฝีมือซึ่ง EP นี้จัสตินก็เป็นผู้ชนะนะครับแล้วก็เรามีผลงานอะไรบ้าง
ตอนนี้เราก็มีผลงานซีรีส์หวานใจผู้ใหญ่จอมที่ on แล้ว ตอนนี้ on มา 4 EP แล้วนะครับทุกคนสามารถดูแบบไลฟ์สดได้ที่ทีวีช่อง 23 นะครับ
ทีวีสำหรับใครที่ดูไม่ทันล่ะ
แต่สำหรับใครที่ดูไม่ทันนะครับ สามารถดูใน YouTube Idol Factory ได้นะครับ ตอน 4 ทุ่มครึ่งครับผม
ใช่แล้ว
เป็นเวอร์ชัน uncut นะครับ ซึ่งก็จะมี
เยอะ
ซีนที่อาจจะไม่มีใครได้เห็นใน
ใช่ใช่ใช่
ที
วีนมากกว่าสนุก
ใช่
ใช่
เพราะว่ามันจะมีความยาวที่มากกว่าในออกตอน on TV ด้วย
นั่นแหละ
แต่ที่สำคัญเนี่ยไอ้บ่าวเราก็สำคัญมากนะ เพราะว่าเราทำมาถึง 10 EP แล้วเหลืออีก 2 EP อยากให้แบบทุกคนติดตามกันไปเพราะมันใกล้จะแบบจบลงแล้วอะไรเงี้ยเป็นประสบการณ์ดีๆของพวกเราแบบได้ไปทำอะไรที่ไม่เคยทำใช่
ผมบอกเลย
EP 4แก๊งโรงเรียนมาแล้วนี่
ใช่ใช่ใครที่รอดูภูมิโยชิ BM เนี่ยก็ EP 4นะครับมาแล้ว
ผมโผล่มานะ
เปิดมา
ผมออกแล้วนะครับ เรื่องนี้ผมเล่นนะครับ
เออ
ผมเล่นนะครับผมออกแล้ว
ผมรอมาเกือบจะเดือนหนึงแล้วกว่าจะได้ออก
ผมเห็นเพื่อน on มาหลาย EP แล้ว EP
ไม่คือเปิดตัวแบบอลังการไงแล้วมาแหวกคือเขามากันเนี่ยน่ารักเลยแล้วมาถึงเพิ่งเปิดเลยเปิด
ผมเห็นคุณแล้วเมื่อกี้เฮ้ย
ไอ้
คุณเนี่ยจะเป็นคนนุ่มนิ่ม
ไปรอดูด้วยไปรอดูไปรอ
อย่า spoil เยอะ
โอเค
โอเค
ก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP ที่ 11 ครับ EP นี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย